ร้านตัดผมประจำติ
แถวนี้ติเนี่ย
ซอยใดก่อนเนี่ย
เลี้ยวขวาข้างหน้า
ซอยไหนซอย30กันยาติ
เลี้ยวขวาข้างหน้า
มาสลับซับซ้อนแท้ ที่ไหนมาค้นพบค้นเจอค้นพ้อ
แคบเนาะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวภูมิ เลี้ยวขวาข้างหน้า
ตรงยาวเลยพ่อมองมาซอย
โธ่ ซอกซอกแซกแซก เนี่ยว่าไปถนน
โอ้นี่ดิ
ไปถนนยังไงได้จะพุ่งยันถ้ามันกลับไปมันตรงนี้
เนี่ย นี่บ่ซ้ายมือนี่บ่
เพราะตรงมีพวกน่ะตัดผมชาย
อ๋อนึกว่าร้านนี้ หอพัก
อืม
นี่มาโผล่หน้าเลยนะ โม มหาลัยอย่างก่อนเทคโนโลยีมงคลบ่เนี่ย อีสานใช่ไหม
นี่เหรอโอ้เนี่ยรถอ่ะ
นี่ดิ ดีรถอ่ะ
โอ
อ๋อ
้ ตัดผมชายสไตล์วินเทจเธอตัดบ่
พี่ เอาลงไปเอาลงไปเอาเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ตัดบ่เนี่ย เธอตัดบ่พ่อตัดน้ำบ่
บอกว่าบริษัทอย่างเนาะบริษัทว่า
แก่นี่เลยว่ะ
นี่ตีเออไปเอากุญแจไปกุญแจกุญแจ โอ้เท่าไหร่เนี่ยร้อยเท่าไหร่น่ะ
รถมันเอาในหนีไปดู
120 150เหรอ
บอกมันด้วยนะไม่ใช่รถนั่งอยู่แล้วเดี๋ยวนะ
ไม่ลงไปพาไปลงมาดิลงมาดิ ลงมาดิลงไป
นั่งอยู่ใช่ไหม